สวัสดีค่ะ พบกับแม่ฝนก้นครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ฝนจะพาทำเมนูหมูสามชั้นอบวุ้นเส้น เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ทำไม่ยากเลยค่ะทุกคน สูตรนี้นะคะ หมูนุ่มละลายในปากดีมากๆเลย ไปค่ะไปเริ่มทำกัน ขั้นตอนแรกแม่ฝนจะนำหมูสามชั้นมาหั่น ความหนาประมาณ 1-2 เซน อัตราส่วนแล้วก็ส่วนผสมต่างๆ แม่ฝนจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พอหั่นหมูสามชั้นเสร็จ เราก็จะมาหั่นขิงกันค่ะ ก่อนที่จะนำขิงมาหั่นเราก็จะต้องนำมาปอกเปลือกก่อนนะคะ แม่ฝนแนะนำว่าขิงที่เราใช้ควรจะเป็นขิงที่อ่อนค่ะทุกคน เพราะถ้าเราอบหมูแล้วเราจะได้ทานคู่กัน แก้เลี่ยนได้ดีมากๆเลย แม่ฝนใช้อยู่ที่ 80 กรัมค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ชอบทานขิงสามารถเพิ่มปริมาณได้นะคะ ต่อไปก็จะมาหั่นใบขึ้นช่ายค่ะ ให้หั่นยาวๆนิดนึง เวลานำไปอบเนี่ยจะได้คงความสวยอยู่ ต่อไปเราจะมาทำน้ำซอสกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีซีอิ๊วดำ2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง3ช้อนชา แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 150 ml ค่ะทุกคน คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ชอบสีเข้มสามารถปรับลดซีอิ๊วดำได้ให้น้อยกว่านี้นะคะ ทุกคนจ๋า พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะใช้วุ้นเส้นแบบไม่ต้องแช่น้ำนะคะ นำมาคลุกกับน้ำซอส เราต้องการให้น้ำซอสซึมเข้าไปในวุ้นเส้นของเรา พอเวลาไปอบเนี่ยจะได้เหนียวนุ่มยังไงล่ะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตำสามเกลอค่ะ สามเกลอก็จะมีกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยดำ พอตำละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป นำหมูที่เราหั่นเมื่อสักครู่ ผัดให้สุกเนื้อตึงเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ขิงแล้วก็ใส่สามเกลอที่เราตำไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะสุกเลยนะคะ ทุกคน พอน้องสุกแล้วเนี่ยเราก็จะมาใส่น้ำลงไปค่ะ ประมาณสัก 150 ml นี่แหละค่ะคือเทคนิคที่จะทำให้หมูของเรานั้นเหนียวนุ่มยังไงล่ะคะทุกคนจ้าใส่เห็ดหอมลงไปจ้า พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ผัดจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันอีกครั้ง แล้วก็ปิดฝาหม้อเอาไว้ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ หรี่ไฟให้อ่อนนิดนึงนะทุกคนนะ พอผ่านไป 15 นาทีเราก็นำวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำซอสเอาไว้ใส่ลงไป ปิดฝาเอาไว้เหมือนเดิม หรี่ไฟลงมาให้อ่อนที่สุดประมาณ 10 นาทีค่ะทุกคน เปิดออกมาโอ้โหน่ากินมากๆเลย เราก็ใส่ใบขึ้นช่ายลงไป ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งประมาณ 3 นาที ผ่านไป 3 นาทีแล้ว ทุกอย่างก็พร้อมจะทานได้แล้วค่ะทุกคนจ้า ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยจ้า แต่ยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะทุกคน เราจะต้องไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อทานคู่กับหมูสามชั้นอบวุ้นเส้นของเราเพื่อแก้เลี่ยนยังไงล่ะคะ ใครที่ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่อร่อยมาฟังแม่ฝนก่อนนะ ขั้นตอนแรกแม่ฝนจะนำมะนาวมาหั่นก่อน แล้วก็นำต้นหอมผักชีมาซอยเป็นชิ้นบางๆนะคะ ทุกคน ทีนี้ก็จะมาตำกันแล้วค่ะ ใส่กระเทียมพริกสดแล้วก็ผงนัวค่ะตำทุกอย่างให้เข้ากันจนกว่าจะละเอียดดีเลยนะคะ ทีนี้ก็จะมาใส่น้ำตาลปึก1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน ง่ายๆส่วนผสมทุกอย่างจะเท่าๆกันนะคะ โคเลโคเลทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมดูค่ะ ถ้ารสชาติถูกใจแล้วก็เติมต้นหอมผักชีที่เราซอยเอาไว้ลงไปได้เลย แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บทานคู่กับอะไรก็ได้ แต่เมนูนี้ต้องทานคู่กับหมูสามชั้นอบวุ้นเส้นนะคะ ฟินไม่ไหวค่ะทุกคน ใครชอบคลิปนี้แม่ฝนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปตำกันจ้า